ทดสอบก่อนส่งครับผมของคุณบุญสมครับตัวนี้นะมีพัดลมนะครับพัดลมอยู่ข้างใต้ตัวนี้นะ นะครับ ตัวนี้มีสวิตช์ delay นะครับสวิตช์ delay กันหน้า contact ของสวิตช์เสียนะครับ ตัวนี้นะครับสวิตช์ delay แล้วก็มีพัดลมนะครับมีพัดลมข้างในนะครับ กดติดแบบไม่รอรอบนะครับ เร็วแรงไม่รอรอบครับผม หม้อแปลงไฟฟ้าออกิจ สโลแกนเดิมครับผม หม้อแปลงรับประกันหม้อแปลงตลอดอายุการใช้งานนะครับ เสียเปลี่ยนฟรีนะครับตลอดอายุการใช้งาน lifetime นะครับ